ชื่อเด็กชายภูกิจคร่วมโพ อยู่ม.3 ครับ เรียนที่โรงเรียนแสงทองวิทยาครับ อายุ 14 ปีครับผม เรียนท่านสนพจน์สุขศรีเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้อำนวยการบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากพนังทุกท่าน วันนี้กับผมเด็กชายภูกิจคร่วมโพหรือน้องเอื้อ พร้อมด้วยพ่อนายเฉลิมชัยคร่วมโพ ได้มาบริจาค ห้องตรวจความดันลบ จำนวน1ห้อง มูลค่า 400,000 บาท และรถตู้อเนกประสงค์1คัน มูลค่า1 ล้านบาท ให้กับโรงพยาบาลปากพนัง วัตถุประสงค์ในการบริจาคครั้งนี้ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับแม่ปู หรือนางสาวดาวน้อยเยี่ยมแสง ร่วมโพ เนื่องจาก แม่ปูเป็นคนปากพนัง โดยกำเนิดและเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชรุ่น 74 จึงเลือกมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลปากพนัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับชาวอำเภอปากพนัง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ปู รถตู้นี่ให้โรงพยาบาลใช้ในการ ระดมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกคนครับ ส่วนห้องตรวจความดันลบนี่ก็ให้โรงพยาบาลได้ตรวจว่า ใครเป็นโควิดบ้างครับ การทำบุญครั้งนี้อยากอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่ครับ ขอให้ดวงจิตวิญญาณของแม่ปูได้รับรู้ และมารับเอาบุญกุศลที่น้องเอื้อกับพ่อ ได้ทำบุญอุทิศให้ในครั้งนี้ หากดวงจิตวิญญาณ ของแม่ปูอยู่ในภพภูมิที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นทุกข์ หากดวงจิตวิญญาณของแม่ปูอยู่ในที่ที่มีความสุข ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากชาติหน้ามีจริง น้องเอื้อก็ขอเกิดเป็นลูกแม่ปูอีก น้องเอื้อกับพ่อขอสัญญาว่าจะทำบุญอุทิศให้แม่ปูตลอดไป รักแม่ปูที่สุด จากน้องเอื้อและพ่อ
วันนี้ทั้ง พี่เฉลิมชัยและลูกและก็ครอบครัวนะครับ ที่มีจิตกุศลนะครับคนถือว่าเป็นเศรษฐีใจบุญนะครับ มีเหลือแล้วก็บริจาคแบ่งปัน ช่วยเหลือกับพี่น้องให้เราได้ใช้ประชาชนนะครับ ได้ใช้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ได้มอบโรง รถพยาบาลอเนกประสงค์ให้กับโรงพยาบาลปากพนังของท่านในนามของผู้แทนราษฎรพี่น้องที่ต้องใช้บริการกับโรงพยาบาลโดยรถไม่ว่าจะเป็นอำเภอปากพนังอำเภอใกล้เคียงเชียรใหญ่หัวไทรหรืออาจจะมีเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับเมื่อตึกเราเสร็จสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแต่หลังจากนั้นเองผมก็ต้องช่วยท่านผอ.ประสานงานว่า ถ้าเรามีตึกอย่างเดียวถ้าไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ เราก็ไปต่อไม่ได้นะครับเราก็ต้องพึ่งพาหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะต้องสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ให้เรามีความสมบูรณ์และใช้งานได้ต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ในนามของพี่น้องประชาชนคนลุ่มน้ำปากพนังที่จะใช้ประโยชน์กับ รถอเนกประสงค์และก็ห้องความดันลบที่บริจาคทั้งหมดนะครับ1,400,000 บาทก็หวังว่าบุญกุศลอานิสงส์ครั้งนี้ จงส่งผลให้กับพี่เฉลิมชัยครุอำโพน้องเอื้อและก็แม่ปูกับครอบครัวทั้งหลาย ได้รับแต่ความสุขความเจริญความสมหวังตลอดปีตลอดไปตราบกาลนานเทอญ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณเฮียหลีนะครับ คุณเฉลิมชัยครุอำโพนะครับ ที่ได้บริจาครถตู้อเนกประสงค์ให้กับโรงพยาบาลปากพนังนะครับ และยังบริจาคห้องแยกความดันลบสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉิน เพื่อใช้ในกรณีที่มี ผู้ป่วยโควิด หรือผู้ป่วยฉุกเฉินมาใช้บริการในห้องฉุกเฉิน เราจะมีตัวที่จะดูดอากาศออกตลอดเวลาทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สำหรับ รถตู้อเนกประสงค์เนี่ยเราจะใช้ในงานรับส่งเจ้าหน้าที่ไปประชุม อีกงานหนึ่งคืองานวัคซีน ที่เป็นวัคซีนโควิดฉีดผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่ครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่มากขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพิมลสองเมืองสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการปฏิบัติงานหัวหน้าตึกผู้ป่วยในชายค่ะ ประจำโรงพยาบาลปากพนังค่ะ เป็นเพื่อนของปูดาวน้อยเยี่ยมแสงค่ะ รุ่นกัลยาณีศรีธรรมราชรุ่น 74 ค่ะ วันนี้ก็มีความยินดีและปลาบปลื้มที่เท่าแก่หลี คุณเฉลิมชัยครุอำโพ สามีของคุณปูดาวน้อยเยี่ยมแสง ได้มาบริจาค รถแล้วก็ห้องแรงดันลบให้โรงพยาบาลปากพนัง ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ จะขอตั้งปณิธานไว้ว่าที่ท่านเท่าแก่ได้บริจาคทุกสิ่งอย่างให้โรงพยาบาลปากพนัง ดิฉันในฐานะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากพนัง จะขอปฏิบัติงานแล้วก็ ดูแลพี่น้องชาวปากพนังแทน ตลอดไปค่ะ